สำหรับรายการนี้นะครับเป็น conveyor นะครับ ชุดสายพานลำเลียงนะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้เป็นพื้นเรียบนะครับ เนื้อสายพานเป็นยางพื้นเรียบนะครับ แล้วก็ตัวนี้ความยาวเต็มเส้นอยู่ที่ 6 เมตรนะครับ หน้ากว้างสายพาน 50 เซนนะครับ แล้วก็ บริเวณปลายนะครับ ด้านที่ชิ้นงานตกลงมานะครับ จากพื้นนะครับขึ้นไปจนถึง ด้านบนนี้นะครับ2เมตร70 เซนนะครับ โครงสร้างแข็งแรงนะครับ ตัวนี้นะครับ เหล็ก อย่างหนาเลยนะฮะ การปรับ ระดับความสูงต่ำก็อยู่ที่พวงมาลัยตัวนี้นะครับ เป็นเกลียวสะพานนะครับ ตัวนี้นะครับ ปรับขึ้นลงนะฮะ อันนี้นะครับสายพานลำเลียงนะครับ 6 เมตร ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์เกียร์ระบบไฟ 3 เฟส 380 โวลต์นะครับ สภาพสวยพร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับ